พี่น้องเอ้ย กันได้มาฮั้วมาสวนแล้วก็สำบายใจพี่น้อง ดีใจพุ้นน่ะ เห็นบ่ ผักงามงามพี่น้องจ๋า มาเด้อ มาเอาไปอยากไปกินพี่น้อง ผักกาดหิน ผักกาดขาว แล้วก็ผักชีหอมป้อมพุ้นน่ะพี่น้อง อยู่ในสวนของย่าจ๋าสวีเดนเด้อจ้า มา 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 มาเอาไปกิน เบิ่งลูกมะเขือเทศจ้าพี่น้อง กำลังสิสุก มะเขือเทศกำลังสิสุกจ้าพี่น้อง ดกดกพุ้นน่ะ เบิ่งแหน่ ออนซอนบ่พี่น้องว่า พุ้น ออนซอนมะเขือเทศเนาะ ขึ้นมาทางนี้บัดนี้พี่น้องจ้า ดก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  มีแต่หน่วยบ่มีใบเลยพี่น้อง อันนี้คือผลงานของอันฮอร์โมนไข่เด้อพี่น้อง ฮอร์โมนไข่ผงชูรสจ้าพี่น้อง ดกคัก พี่น้อง เอาพริกมาให้พี่น้องชมจ้า พี่น้องจ้า ปลูกบ่หลายต้นดอก มีแปดเก้าต้น พุ้นน่ะพี่น้อง เบิ่งลูกพริก เบิ่งหน่วยพริกดูล่ะจ้า อันนี้ล่ะคือผลงานฮอร์โมนค่ะพี่น้อง ฮอร์โมนไข่ แล้วก็ผงชูรสเด้อพี่น้องเด้อ คันอยู่บ้านเฮาผู้ใดปลูกบักพริกบักเขือ ปลูกผักปลูกหมี่คือกัน คันใส่ผักกะกรอบ ใส่ผักกะกรอบแซ่บค่ะพี่น้อง นั่นผักกาดหินอยู่ข้างนอกนี่ก็ใส่ผัก ใส่อันฮอร์โมนนี่ล่ะจ้าพี่น้องค่ะ นี่สวยงาม พุ้นน่ะ เบิ่งแหน่ กิ่งน้อยๆ เพิ่นแตกออกมา เพิ่นนี่พุ้นน่ะ ดอกเต็มเลยค่ะพี่น้องค่ะ พุ้น ขึ้นมาข้างบนก็คือกันพุ้นน่ะ ดอกเพิ่นเต็มอยู่ค่ะพี่น้อง บ่แม่นแต่ต้นนี้เด้ค่ะ เอาพาเบิ่งต้นอื่นอีกเนาะจ้ะเนาะ
พุ้นน่ะพี่น้อง ต้นนี้ก็เลย สวยงามบ่ค่ะพี่น้องคะ อ่อนซ้อนบ่ อ่อนซ้อนพริกนำบ่จ้า อ่อนซ้อนพริกนำย่าจ๋าบ่ ต้นนี้ก็คือกันจ้า พุ้นน่ะ เต็มอยู่ พุ้น บ่ได้ปิดใบเพิ่นออกให้ใบเพิ่นบังเนาะจ้าเนาะ นี่มาต้นนี้อีกบัดนี้จ้ะ นี่ล่ะพี่น้อง บ่ปลูกหลาย ปลูกแปดเก้าต้น พอได้กินละพี่น้อง พุ้นน่ะ เบิ่งแหน่ พุ้น โอ้ย พอได้ตำแจ่วอยู่เด้จ้าพี่น้องจ้า